สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับสวนตารงเกษตรพอเพียงกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการนะครับ เก็บปุ๋ยหมักนะครับนะครับ ที่เราได้จากมูลหมูหลุมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูว่า สภาพของปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ที่เราได้จากการเลี้ยงหมูหลุมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตามผมไปดูเลยนะครับ วันนี้มีสมาชิกใหม่ด้วยนะครับสอง สองคนนะครับ <laughs> เป็นลูกสาวผมเองนะครับ น้องนิชา น้องนิชานะครับอ่าน้องนิชาแล้วก็น้องนาเดียนะครับ ผมน้องนิชากับน้องนาเดีย วันนี้ก็ตามคุณพ่อมาที่คอกหมูนะครับอ่าเหมือนเคยนะครับ อย่างที่บอกว่าหมูหลุมเนี่ยมันไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ มันไม่มีกลิ่นเลยนะครับ แล้วก็เด็กๆเนี่ยชอบมา เล่นมาทำกิจกรรมที่คอกหมูกัน อ่าค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับ ผมวันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ มูลหมูหลุมนะครับ ว่าอ่าหลังจากที่เราจับออกไปแล้วนะครับ แล้วก็เราตั้งไว้เนี่ยอ่าสภาพของ วัสดุรองพื้นนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูเลยนะครับ น้องนิชากำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังขุดขี้หมูค่ะ
อ่าขุดขี้หมู น้องนาเดียทำอะไรคะ
ขี้หมู
อ่าขุดขี้หมูนะวันนี้ลูกสาวเขาก็ว่างๆนะครับ ก็ไม่อยากจะให้กวนคุณแม่ที่บ้านนะครับ ก็เลยพามานะครับ ให้เขาได้รู้จักวิธีการทำงานนะครับ วันนี้ก็อ่าพาเขามาเก็บขี้หมูด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันไม่มีกลิ่นนะครับ ถ้ามีกลิ่นเนี่ยเด็กๆเขาก็จะไม่ชอบนะครับ อ่า นี่นี่นะครับ มันมีกลิ่นนะเด็กๆก็จะไม่ไม่ชอบนะครับ แล้วก็มันไม่สกปรกนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เด็กๆก็เล่นกันสนุกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ สภาพที่ผมขุดไว้แล้วนะครับผม นะครับ นี่ก็เป็น มูลหมูหลุมนะครับที่ เราอ่าผมขุดมาแล้วนะครับ ขุดมาแล้วก็ตัวนี้ก็อายุนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณอ่าสี่เดือนสี่เดือนกว่าๆนะครับสี่เดือนกว่าๆนะครับ หมักเอาไว้สี่เดือนกว่าๆนะครับ ก็เลี้ยงหมูแล้วก็ขายหมูออกไปนะครับ ก็จะตั้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับ แล้วก็ทำการเก็บนะครับทำการเก็บ ก็จะไม่มี จะไม่เปียกแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ เพราะว่าปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าร้อนเนี่ยอ่ายังยังมันยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอ่าตัว สารอินทรีย์มันยังย่อยสลายไม่ได้เต็มที่นะครับ แต่ถ้าว่าเกิดว่ามันไม่ร้อนแล้วเนี่ยมันก็จะดีมากเลยนะครับ
อีจ๊ะ
ครับก็สภาพเป็นแบบนี้นะครับ ไม่แฉะนะครับ ไม่แฉะไม่เปียกแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นของ อ่าขี้หมูเลยนะครับ ไม่มีกลิ่นของขี้หมูเลยนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยจะใช้น้ำหมักอินอ่าน้ำหมักอ่าน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ หรือว่าน้ำหมักผลไม้เนี่ยทุกๆสามวันนะครับ จะลดลงไปในสามวัน เดี๋ยวไปดูชั้นดินนะครับที่ ที่เราอ่าใส่แกลบลงไปแต่ละชั้นนะครับ ว่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับนี่คือชั้นนะครับชั้นดินแต่ละชั้นนะครับเพื่อนจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าชั้นชั้นดินของแต่แต่ละชั้นนะมันจะมีสภาพเป็นยังไงนะครับ ก็คือนะครับเรา เราก็จะใส่แกลบลงไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นไปนะครับอ่าสลับกันไปนะครับเป็นชั้นเป็นชั้นไปอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับแต่ละชั้นก็จะเต็มจะเต็มไปด้วยอย่างกับสารอินทรีย์นะครับแล้วก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะครับที่เรา อ่าใส่ลงไปนะครับน้ำหมักผลไม้นะครับแล้วก็อ่า ตัว อี เอ็ม ก็ดีนะครับหรือว่ากากน้ำตาลนะครับแล้วก็ฉีดรดลงไปนะครับเพื่อ ช่วยให้มันย่อยสลายดีนะแต่ว่าของผมเนี่ยมันยังไม่ได้ใส่ไอตัว อ่าเชื้อราขาวนะครับเพราะว่า เชื้อราขาวมันค่อนข้างที่จะทำยากนิดนึงนะครับผมทำไปหลายครั้งแล้วมันก็ยังไม่ไม่สำเร็จนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวลองลองกันใหม่นะครับลองกันหน่อยครั้งต่อๆไป ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับมันจะเป็นชั้นๆนะครับ อ่าแกลบมันก็จะเป็นชั้นๆแบบนี้ครับเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่นะครับ ครับ มันไม่มันไม่มีกลิ่นแล้วนะครับนี่เดี๋ยวมันไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วนะครับแล้วก็มันไม่มีพวกเรียกว่า อ่าขี้หมูนะครับที่เป็นเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นอะไรมันก็ย่อยสลายลงไปหมดนะครับผม นะครับ นี่ครับสภาพห้องนะครับทั่วไปอันนี้ผมขุดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ขุดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็ก็มีออเดอร์เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเพราะว่า อ่าเรา เอาไปใช้เองด้วยนะครับไปใช้เองปลูกผักนะครับใส่ต้นกล้วยใส่อ่าผักผลไม้นะครับในในในสวนนะครับก็ได้ผลนะครับพอได้ผลแล้วเนี่ยก็คนอื่นเขาก็ นะครับนำไปใช้นะครับนี่ก็เป็นกล้วยนะครับเป็นกล้วยเป็นผักนะครับที่แม่ปลูกเอาไว้นะครับไหนเพื่อนๆดูนะครับ มีมะเขือนะมะเขือแล้วก็ มีพวกอ่าถั่วฝักยาวอะไรพวกนี้ครับผมมีพริกด้วยนะครับนะครับก็เด็กๆก็ชอบมากเลยนะครับ เด็กๆก็ นี่ครับน้องนิชาเนี่ยชอบมากเลยครับมากับคุณพ่อบ่อยมากนะครับน้องนิชาเนี่ยไม่ว่าคุณพ่อจะ ฉีดน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับหรือว่าอ่ามาใส่แกลบเล้าหมูนะครับน้องนิชาก็จะตามมาด้วยนะครับเพราะว่า หมูหลุมมันไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่นอ่าน้องนาเดียก็ตัวเล็กนะครับอ่า มาด้วยนะครับลูกสาวสองคนนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับไอตัว คอกนะครับข้อแรกที่เรา อ่ายังไม่ได้ทำการเก็บนะครับเนี่ยเขาก็จะนอนเล่นบนแกลบแบบนี้ครับ นะครับ สบายเลยครับนี่ตอนเช้าๆนี่ตอนนี้ให้อาหารไปแล้วนะครับดูท้องนี่ครับดูท้องท้อง ท้องก็ตึงมากเลย <laughs> กินเก่งมากนะครับอ่ากินเสร็จก็จะนอนหลับนะครับ นะครับ เนี่ยสภาพแกลบก็เป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวพอมันดำนะครับหรือว่ามีเราดูเราสังเกตดูว่าอ่ามูลของเขาเริ่มเยอะเนี่ยเราก็จะเติมนะครับเติมเพื่อที่จะช่วยให้มันอ่าไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็เติมแกลบแล้วเราก็จะเติมพวกน้ำหมักจุลินทรีย์ลงไปด้วยนะครับ คอกนี้ก็เป็นคอกที่ผมปรับใหม่นะครับโดยเทปูนนะครับเทพื้นนะครับออกมานิดนึงนะครับเวลาอากาศร้อนๆเนี่ยเขาจะได้ไปนอนเล่นนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ติดพัดลมนะครับจริงๆแล้วหมูหลุมเนี่ยมันก็ต้องติดพัดลมด้วยนะครับเพื่อช่วยระบายอากาศนะครับเพราะว่า เวลาเขาถ่ายเขาฉี่ลงไปมันก็มีแก๊สนะครับมันก็มีแก๊สหมักหมมนิดนึงนะครับก็อาจจะทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัวได้นะครับเราก็ต้อง ติดให้เขานิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้เขามีความรู้สึกสบายนะครับอ่าแล้วก็อากาศมันไม่ร้อนเกินไปนะครับถ้าเราติดพัดลมเนี่ยเพราะว่าการหมักหมมเนี่ยมันก็เกิดแก๊สเกิดความร้อนนะครับผม ครับ อ่าโอเคนะครับโอ้น้องๆบอกว่าตอนนี้เต็มเป็นหนึ่งกระสอบแล้วนะครับก็สำหรับปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์เราขายกันอยู่ที่กระสอบละห้าสิบบาทนะครับกระสอบละห้าสิบบาทนะครับ ห้องนี้ก็ถ้าเก็บหมดก็อยู่ประมาณที่สองร้อย สองร้อยกว่ากระสอบนะครับเนี่ยในหนึ่งห้องนะครับพื้นที่อ่าประมาณสี่คูณห้านะครับสี่คูณห้า สี่คูณห้านี่ผมเลี้ยงประมาณสิบตัวนะครับสิบตัวนะครับ แล้วก็ ถือว่าก็พอได้เป็นกำไรนะครับในการขาย ก็มีกำไร ให้เราด้วยนะครับนอกจากที่เราขายหมูขายเนื้อหมูไปแล้วนะครับก็ หมูสำหรับมูลหมูเราก็ยังได้ขายนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ที่ดีนะครับถือว่ามันไม่มีของเสียออกนอกอ่านอกฟาร์มนอกนอกคอกเลยนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะขายได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ แล้วสวยด้วยนะครับเอาไปใส่ผักใส่อะไรเนี่ยใส่ต้นยางใส่ต้นอ่า ทุเรียนยังได้เลยนะครับใส่ทุเรียนยังได้เลยนะครับ เพราะว่าในเรื่องของเชื้อรานี่เราไม่ต้องกลัวแล้วนะครับเพราะว่าเราจะ ทำการ ฉีดจุลินทรีย์นะครับแล้วก็เติม พวก อี เอ็ม นะครับกากน้ำตาลลงไปทุกๆสามวันนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องการย่อยสลายนะครับผม นี่ครับน้องนิชานะครับ <laughs> ยิ้มหน่อยลูกเออน้องนิชานะครับเก่งมากเลยนะครับช่วยคุณพ่อน้องชอบมากเลยครับผมก็ ให้เขาได้มีกิจกรรมร่วมกับอ่าครอบครัวนะครับแล้วก็อ่าเขาก็รู้สึกสนุกนะครับได้เล่นนะครับมันได้เล่นเด็กๆก็จะชอบเล่นนะครับพอดีว่าอ่ามูลหมูมันก็ไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่สกปรกด้วยนะครับก็กล้าที่จะจับ นะครับกล้าที่จะเล่นนะครับผม นะครับก็คนเล็กก็เล่นน้ำนะครับ <laughs> คนเล็กเล่นน้ำนะครับถ้าอยู่ที่บ้านเขาก็กวนๆหน่อยนิดนึงนะครับกวนเล่นซนกันนะครับก็หลังจากที่เขาให้ให้เขาทำการบ้านให้เขาหัด ทำการบ้านอะไรเสร็จก็เราก็พาเขามาที่คอกหมูลองหมูนะครับก็จะได้มีความ รักนะครับรักในในงานที่ครอบครัวทำนะครับแล้วก็ เขาได้รู้จักทำงานด้วยนะครับนี่น้องนิชานะครับน้องนิชาลูกสาวคนโตน้องนิชาคนเล็กนะครับน้องนาเดียนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่พาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าหลังจากที่เรา จับหมูไปแล้วนะครับ วัสดุรองพื้นที่อยู่ในคอกหมูหลุมมันเป็นยังไงนะครับ แล้ววิธีการเราเก็บเนี่ยเราเก็บอ่ามันสภาพไหนนะครับอยู่ยังไงนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับ หรือว่าอยากรู้เพิ่มเติมนะครับ บางครั้งในคลิปวิดีโอเนี่ยผมอาจจะพูดไม่ครบ หรือว่ารายละเอียดไม่ได้เต็มที่นะครับ ก็อาจจะมีหลังไมค์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งนะครับอ่า Facebook ส่วนตัวนะครับ แล้วก็แฟนเพจนะครับสวนตารงค์นะครับเกษตรพอเพียงเอาไว้นะครับใต้คลิปนะครับ แล้วก็อาจจะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนสะดวกช่องทางไหนนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอจบการทำคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด subscribe นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสามร้อยเก้าสิบกว่าท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามผมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ เข้ามาให้ความรู้ผมนะครับ แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ก็ผมยินดีนะครับนะครับ ที่จะเข้ามา พูดคุยนะครับทำความรู้จักกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ